บางคนเวลา ปฏิบัติ เพื่อจะให้ความคิดมันหยุด ก็ชอบไปกดความคิด ไปบังคับความคิดให้มันหยุดหยุดหยุด ไปกดความคิดไว้ ถามว่ามันกลับทำได้ไหม มันทำได้ความคิดมันหยุดอยู่ในระยะที่ มีสติมีกำลังสติไปกด มันก็หยุดอยู่ชั่วคราว แล้วมันก็กลับขึ้นมาอีก เมื่อกำลังสติอ่อนมันก็กลับขึ้นมาอีก ถ้าทำนานๆไปบางทีมันก็ปวดหัวเจ็บหัว บางทีเหมือนตาจะ หลุดออกมา มันกดมากมันไปกดประสาทกดสมอง มันเลยทำให้ปวดหัว เราต้องมาเรียนรู้ว่าความคิดเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา ความคิดก็มีเหตุของความคิด คือเหตุของความคิดมันก็มาจาก ความจำได้หมายรู้เก่าๆก็คือสัญญานั่นแหละ มันก็เลยเกิดเป็นความคิดปรุงแต่งขึ้นมา เมื่อเกิดขึ้นมาอย่างนี้ถ้าจะทำให้ถูกต้อง แล้วก็รู้เท่าทัน รู้ว่าเออความคิดนี้ มีเหตุให้มันเกิดมันก็เกิด เมื่อสติรู้เท่าทันความคิดนั้น ถ้าความคิดนั้นเป็นอกุศลเดี๋ยวความคิดนั้นก็จะดับลงสงบลง เมื่อสติรู้เท่าทัน สัมมาสติรู้เท่าทัน รู้ว่าความคิดนี้ ไม่เที่ยง รู้ว่าความคิดนี้เป็นเหตุทำให้จิตเป็นทุกข์ รู้ว่าความคิดนี้ไม่ใช่เรา อันที่จริงทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ใช่เรานั่นแหละ รู้รู้อย่างนี้ปุ๊บระลึกรู้อย่างนี้ ความคิดไหนๆเกิดขึ้นมาระลึกรู้อย่างนี้ความคิดดับหมดแหละ โดยเฉพาะความคิดที่เป็นอกุศล เพราะความคิด ที่ระลึกรู้ อย่างถูกต้องตามความเป็นจริงเป็นความคิดที่เป็นกุศลแต่เป็นกุศลแบบพิเศษ ก็คือว่า มันเป็นมรรคการเจริญมรรคเป็นสัมมาสติ มันจะทำให้ไม่เกิดตัณหา เมื่อไม่มีตัณหา จิตนี้ก็ไม่ดิ้นรน เพราะว่าจิตรู้แล้วตามความเป็นจริงแล้วว่า ความคิด เป็นอนิจจังไม่เที่ยง ความคิดเป็นทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรา บังคับบัญชาไม่ได้ รู้อย่างนี้จิตก็ไม่มีตัณหาไม่มีความอยาก จิตก็ตั้งมั่นจิตก็สงบ จิตไม่ดิ้นรน จิตก็เป็นอิสระ นี่ก็สงบแบบง่ายๆอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นนี่การปฏิบัติ ที่ง่ายที่สบาย ก็คือการให้รู้เท่าทันเอา ความคิดไหนมาก็รู้เท่าทัน วิธีนี้ ถ้าทำได้แล้วมันจะง่ายยิ่งขึ้น เพราะมันไปทำลายตัณหา เมื่อตัณหามันขาดไปกิเลสมันก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลง ทำครั้งใหม่มันก็เลยง่ายขึ้นง่ายขึ้น